สวัสดีครับช่องชายรีวิวและเกมนี้มีชื่อว่า Plants versus. Zombies
ซึ่งแน่นอนเราถ่ายคลิปที่เดียวกัน ผมจะลองทำ challenge ไม่ใช่เอ่มไอ้ต้น
ผมก็ไม่ใช่ผมผมผมทำ
ไอ้ต้นเนี้ย
challenge ใช้แค่ sunflower
ซึ่งดีไทยจะไม่สามารถเห็ดกลางคืนได้
แต่
ทางเหรออะไรคือเห็ดกลางคืน
เฮียไม่แต่แต่มีน้ำเผ็ดโจมตีที่ฟรีไม่น้ำเผ็ดโจมตีที่ฟรี
หมายถึงตัวฟาร์มตังเราใช้ได้แค่ตัวเดียว ไอ้ต้นนี้ไม่เห็ดกลางคืน ฉันได้แย่เฮ้ยแล้วเว้ย พี่
เย้
ทำเหรอมันคืออะไรมันคือ cherry bomb มาแหละ ไม่รู้ไปเอ๊ะไปเอาลิขสิทธิ์เขาไหม ซึ่งด่านต่อไปเราจะเป็น
พี่เขาไม่ได้ทำลิขสิทธิ์นะพี่เขาไม่ได้ทำพี่เขาไม่ได้ทำ ก็ถือว่าได้
บักแย่เฮ้ย ถามว่ามันแย่เฮ้ยยังไงเดี๋ยวให้ดู เข้าใจ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีซอมบี้โผล่มาโผล่มาวาง pea shooter ไปก่อน ถามเราอะไรคือ pea shooter เอ่อไอเนี่ย
ถั่วเขียว
ว่าวางผิดที่ทาง เอายิง เก้านัดต้องยิงทั้งหมดเก้านัด
ก็ได้แย่เลยแล้ว
รู้สึกแย่กับการได้ แย่ เดี๋ยวแสดงให้ดูในคลิปในตาเนี่ยแหละ อืม
ทุกคนเตรียมปิดหูไว้นะเตรียมปิดหู ถ้าเจ้าของช่อง
ยิง ถุย
จากนั้นจะวาง sunflower
จริงๆคุณคุณอาจจะมีโอกาสที่จะเล่นเร็วกว่าผมเพราะว่าผมก็ เดี๋ยวพอเวด่านเวฟมาเมื่อไหร่อ่ะ อยากวางแต่ก็ทำ challenge แล้วเลย แล้วไอ้ตัวกลวยกลางกำลังจะออกมาพอดีเลย จะได้ให้ทุกคนเห็นหน่อยว่าอะไรคือแย่เฮ้ยโอเคไหม ดิวไหม
เดี๋ยว จะซื้อก่อน
ยิง แย่เฮ้ย อะไรคือแย่เฮ้ย
เดี๋ยว
เป็นไงบ้างครับแย่เฮ้ย ถ้ามาตรงเดียวกันเลยถ้ามันมาด้านล่างนี่คือใช่เลย ฮะ อัน ทรายซันฟลาเวอร์สาม พีฟิวเตอร์ยิงยิง ยิง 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 ยิงยิง
เย้
เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์
แกพูดแล้วเจ็บลิ้น
รถกำลังจะมา รถกำลังจะมาที่บ้านอีกแล้ว มันตัวแย่เฮ้ยผมเนี่ย มา ยืมไปก่อนเลยพี่ชูเตอร์นายไหวใช่ไหม พี่ชูเตอร์นะต้องสู้นะเว้ย ไอ้ตัวเขียวต้องสู้ Yes แต่มันตัวแย่เลยผม แย่เฮ้ย เออสนุกจังเลยเนี่ย
เกมเก่าไม่ได้เล่นนาน
อืมห้าร้อยเนี่ย อะไรที่แบบว่าไม่มี อืม ใช่ไหม ไม่งง แล้วก็มี แต่บางทีผมก็วาง
เย้เฮ้ย
เดี๋ยววางผิดอ่ะมันมาช่องนี้ใช่ไหม เออก็วางช่องนี้ยิง ไทเวซัมอืม ยิง
ฮะ
เหมือนกันไหม
อืมกล
มันต้องมีมากกว่านี้นะ ยิง ยิง
วางซันฟลอว์สองแถว
ยิง ยิง อืม
อยู่แล้ว เฮ้ย
ให้เองรู้สึกสิ่งสิ่งที่ สิ่งที่เองรีวิวตอนนั้นมันรู้สึกเองแบบมันรู้สึก อยู่ เจอแย่เฮ้ยเจอจะมาเธอ ผมไม่เป็น เย้เฮ้ย
เย้
แล้วผมได้อัญเชิญว่าเรียกเซบี้บอย บอกเลยของเรือจะรุ่มเรืองกับผมพันเปอร์เซ็นต์ รู้ไหมทำไมเพราะ ผมไม่ได้ใช้พีคูเตอร์ เงินมันถึงจะได้ยาก ยิ่ง เราเมฟมาแล้ว ยิง คู่ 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 แต่ว่าผมพอ โอ้ยต้อง ก็จะระเบิด บอมให้มันหายเลย ตอนนี้ตอนนี้ได้หายตรงนี้ แย่เฮ้ยมาได้ยังแย่เฮ้ย เย้เฮ้ย คุณรู้สึกยังไงครับ
มัน
กับการที่คุณทำ challenge หรือไม่ต้องทำดีวะ ถ้างั้นเดี๋ยวคราวนี้ผมขอให้จบมันเป็นแค่ด่านเดียวก่อนแล้วกันนะแค่ด่านนี้ก็พอนะครับ ด่านนี้ก็จะ ดูตามภาพได้เลยครับผมจะไม่อธิบายแล้วนะเพราะว่าผมเคยเล่นไปแล้วมันจะเป็นด่านที่ต้องใช้โบนัสครับ เอาแล้วโบนัสมันจะไปทำอะไรได้มันให้ไม่ใช้ไม่ให้ใช้ตรงอื่นเลยแล้วเส้นนี้คือเส้นอะไรมันจะมีนี่มีนี่เดี๋ยวคุณก็รู้
ตามที่เพื่อนผมบอก
โอ้
ผมรู้
อือ
ผมเคยเล่นไปถึงถึงอะ
อือผมเคยเล่นถึงด่านสุดท้ายอ่ะ
ผมเคยเล่นจนถึงด่านสัตว์น้ำนะแต่ผม
อยากรู้ไหมสีแดงคืออะไร เย้เฮ้ย อ้าวอ้าว มาแบบนั้นทั้งนั้นก็ เย้เฮ้ย
ลืมบอกไปนะมันสามารถเลี้ยวได้
มึงปัง
มีโอกาสไปโดนซอมบี้ตัวอื่นด้วย
คุณคิดว่าผมไม่รู้หรอผมเป็นผู้เล่นเก่านะครับ
จะลงแบบสุ่มนะ หน้าไหนมันก็จะ
เย้ ตัวใหญ่นะ
เย้
เฮ้เฮ้บอย
เป็นเมื่อกี้ว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้
อือปังอือ
ตอน ตอนไปดูได้
เฮ้เฮ้เฮ้ เย้ เร็วๆผมยังไม่ดัง
ปิดคลิปนะ ล้อเล่น เย้ อืมทายคืออะไร เย้ ปิดคลิป